สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับเดี๋ยวนี้เรามาชมเหรียญของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์กันนะครับ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะครับด้านหลังเหรียญก็จะเป็นรูปของหลวงปู่ศุขนะครับ จัดสร้างโดยมูลนิธิราชสกุลอาภากรนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เพื่อเทิดพระเกียรติกรมหลวงชุมพรหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปีนะครับ กรมหลวงชุมพรท่านประสูติเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม นะครับแล้วก็มาสิ้นพระชนม์เมื่อ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะครับก็พระชนมพรรษาก็ สี่สิบสาม พรรษานะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย ถ้าไปลบกับปี สองสี่สองสาม นะครับก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีพอดีนะครับเหรียญนี้ก็อยู่ในซีลเดิมๆแบบนี้นะครับมานะครับเมื่อคืนหรือเจอแล้วก็เลยมาตัดซีลนะครับเพื่อจะมาถ่ายให้เพื่อนชมนะครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเพื่อนๆ ที่ไม่มีห่วงหูเหรียญนะครับ เนี่ยสภาพก็คือยังใหม่เพราะว่าไม่เคยผ่านการใช้นะครับเป็นลุงๆทั้งหน้าและหลังเลยนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในรายละเอียดของเหรียญกันนะครับเพื่อนๆ ซูมดูก่อนนะครับ อ่า ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นรูปของพระองค์ท่านนะครับแล้วก็อยู่ในชุดเหมือน เต็มยศของทัพเรือนะครับถ้าทายไม่ผิดนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็เขียนว่าพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับแล้วก็มียันอยู่สามยันนะครับ แกะบล็อกได้สวยเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปหลวงปู่ศุขถือไม้เท้ายืนอยู่นะครับแล้วก็มีคำบรรยายว่าหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับแล้วก็มียันห้าอยู่ตรงซ้ายและขวานะครับก็เป็น ยันที่แบบศักดิ์สิทธิ์นะครับยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะโมพุทธายะนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่ามูลนิธิ ราชสกุลอาภากรนะครับวันที่จัดสร้างก็คือ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลงกล้องดูกันสักนิดนึงนะครับเพื่อนเห็นความเป็นลุงของเหรียญเลยนะฮะนะครับ ลุงมากๆเลยนะสวยงามนะครับ นี่นะครับเม็ดตาเล็กๆนะครับแต่ชัดเจนเลยนะครับที่อยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของเหรียญนะครับ อ่าด้านบนก็จะเป็น ยันนะตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับพื้นผิวประกายลุ้ง มากๆเลยนะครับลุ้งสวยสุดๆไปเลยนะนี่นะครับ เหรียญเก็บมาดีเดิมๆอยู่ในซีลนะครับ นี่นะครับโอ้โห อ่าดูข้อความกันสักนิดนะครับ โหลุงมากๆนะครับ นี่นะครับ พลเรือเอกนะครับเป็นฟอนต์สมัยใหม่นะครับแกะบล็อกแบบสมัยใหม่นะครับพระเจ้า บรมวงศ์เธอนะครับ นี่นะ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ อืม นี่นะครับ สวยมากๆนะเป็นเหรียญที่สวยมากๆน่าใช้มากๆนะครับก่อนแขวนคงต้องไปเลี่ยมก่อนเพราะไม่มีห่วงนะครับ อ่าด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่ศุขยืนถือไม้เท้านะครับแล้วก็มีข้อความบอกนะครับว่าเป็นหลวงปู่ศุขนะ เนี่ยนะครับท่านเป็นพระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรนะครับ หลวงปู่ศุขนะครับอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ จังหวัดชัยนาทนะเพื่อนๆแล้วก็มียันตัวนี้นะครับเป็นยันห้านะครับ อยู่ซ้ายและขวาของหลวงปู่ศุขนะครับ นี่นะครับ ตรงในโบด้านล่างของหลวงปู่ศุขนะครับก็จะเขียนว่า มูลนิธิราชสกุล อาภากรเนี่ยนะครับ วันที่นะครับก็คือยี่สิบเอ็ดนะครับเพื่อน เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับพศก็สองห้าห้าหนึ่งนะครับ มั่วจัง ดูทางนี้ อ่าเนี่ยนะครับ เส้นเสี้ยนต่างๆผิวเหรียญนี่โอ้โหลุ้งจริงๆนะครับ เป็นเหรียญที่แบบไม่ผ่านการใช้นะครับแทบไม่อยากจับเลยนะครับไม่อยากโดนเหงื่อนะ เดี๋ยวจะต้องรีบซีลเก็บนะครับจะได้รักษาสภาพเหรียญไว้ดีๆนะครับ อันเดี๋ยวลองดูอ่าด้านซ้ายมือของเรานะครับในขอบตัดนะ อ๋อเป็นตัดฉีกนะครับเพื่อน นี่นะครับ ฉีกเยอะเหมือนกันนะครับเห็นไหม ไม่ขาดสักทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวลดลงไปสักนิดนึงรู้สึกว่าซูมใหญ่แล้วมัน ซูมยากนะครับ อ่านี่ก็ฉีกเหมือนกันนะครับด้านขวานะครับ โอเค เหรียญของพระองค์ท่านก็ เป็นที่นิยมมาตลอดนะครับ ก็จัดสร้างกันมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คงเป็นวาระหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปีเทิดพระเกียรติ ของพระองค์ท่านนะครับจากพศที่พระองค์ท่านประสูตินะครับสองสี่สองสามพอมาในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดก็ครบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปีนะครับ ตอนนี้ก็บวกไปอีกสิบเจ็ดปีนะครับ ลองดูนะครับว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับมีความเป็นลุงๆอย่างนี้นะ สวยมากนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆคร่าวๆนะครับสำหรับเหรียญเหรียญนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ